มีทางอื่นให้ฉันไหมอยากรู้ ให้เราไม่ต้องเจอกันเปลี่ยนโชคชะตาได้ไหม อยากจะรับรู้ ว่าเธอรัก
เดี๋ยวห้าเจ็ดห้ามาดวง
ไม่ต้องการเห็น
เสียบข้างใน
ภาพที่เขา
บอลบอล
มีเธอ
แอปเตอร์เสียบจากข้างในลากออกมา ห้าเจ็ดห้า
ไม่ต้องการฉันไปวันนี้ฉันวอนได้ไหม จะพาเข้ามาประโยชน์อะไร อยู่กันไกลๆก็ดี
สำหรับซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา ETC นะครับ ตอนนี้เป็นซิงเกิลที่ เจ็ด แล้วนะครับ จากอัลบั้ม Push นะครับ ซิงเกิลนี้มีชื่อว่าไม่อยากจะรับรู้ครับ นี่ก็เป็นเพลงบัลลาดเป็นเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงนะครับ เป็นเพลง แบบ soul ของพวกเรา ETC นะครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงเนื้อหาแบบ อกหักนิดนึง เหมือนเราเป็นเป็นคนที่เลิกกับแฟนแล้วก็ อารมณ์หนึ่งจะต้องมาเจอกับแฟนเก่า แล้วทีเนี้ยแฟนเก่าดันมากับแฟนใหม่
ก็เลย
เป็นภาพบาดตาบาดใจนิดนึง
ไม่อยากจะรับรู้อะไรทั้งสิ้นนะครับ
อารมณ์นี้ก็คือไม่อยากจะรับรู้แล้วก็เพลงนี้ก็ได้มาถ่าย MV กันครับวันนี้ครับ
แนวเพลงแนวดนตรีก็ยังเป็นกลิ่นอายของ ETC เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับผมแนวดนตรีก็เป็นกลิ่นอายของ ETC นะครับเพลงช้าแต่เพลงนี้พิเศษครับเรามีกีตาร์โซโล่ครับกีตาร์บาดใจวิโอเล่ครับ
เป็นไงครับ
เราก็คิดถึงเพลงสมัยยุคอัศนียุคนูโวสมัยก่อนนะฮะเราก็เอาอารมณ์ของการโซโล่กีตาร์ในยุคนั้นนะเอามาใส่ในเพลงนี้ฮะ
ฝีมือการแต่งของ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พวกเรา ETC ร่วมแต่งนะครับ แล้วก็ได้ ฟองเบียร์มาเขียนเนื้อให้อีกหนึ่งเพลงครับ ก็น่าจะเป็นเพลงที่หลาย ๆ คนชอบกันครับ
เศร้าอีกแล้ว
เป็นเพลงเศร้าอีกแล้วของ ETC บอกว่า ETC มีเพลงเศร้าเยอะมาก คงมีเพลงเศร้าไปเรื่อยๆครับเพราะว่าคนชอบฟังเพลงเศร้า
เรียกน้ำตา
เพลงนี้น่าจะเรียกน้ำตาได้สำหรับคนที่
อยู่ใน
คนที่อยู่ในคนที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้จริง ๆ มันเป็นแบบมันเป็นเพลงที่พูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่ง น่าจะเจอกับหลาย ๆ คนเหมือนกัน
ประสบการณ์ส่วนตัวของใครโดยตรง
มีใครเคยเจอไหมครับเพลงนี้โดยตรง
เป็นไงบ้างครับ
ก็หวังว่าเออก็ ก็น่าจะเจอกันหลาย ๆ คนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมก็เคยเจอเหมือนกันฮะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้มีความสุขตลอด
เยี่ยมครับ
ตลอดไป
ไม่อยากจะรับรู้ ว่าเธอรักกันเท่าไร ไม่ต้องการเห็นภาพที่เขามีเธออยู่ข้างกา ไม่ต้องการฉัน ไปกว่านี้ฉันวอนได้ไหม จะพาเข้ามาประโยชน์อะไรอยู่กันไกลๆก็ดี
ก็เพลงจังหวะสนุกๆของพวกเรา ETC ก็มีล่าสุดก็เพลงปัจจุบันนะครับ อัลบั้มนี้เราก็มีเพลงเพลงเร็วมาประมาณ สามเพลงนะฮะมีเพลงปรัชญาแปดปิดมีเพลง
ครั้งเดียว
รักครั้งเดียว แล้วมีเพลงปัจจุบันสามเพลงครับ
ปัจจุบัน ก็ช้าสลับเร็วกันไปเดี๋ยวอัลบั้มเราจะออกกันเดือนหน้าครับตอนนี้เพลงเสร็จหมดแล้วกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตแผ่นครับ
คอนส่งคอนเสิร์ตอะไรก็มีกัน วางแผน
เสริมมีเรื่อยๆเลยครับเข้าไปดูคิวงานนะครับวันไหนใครว่างอยู่ใกล้ๆไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที ซี แบนด์ ครับแล้วก็จะมีในหน้าของเมนูอีเวนต์ แล้วก็เรามีแผนว่าออกอัลบั้มนี้อัลบั้มที่สี่นะครับปลายปีเราจะมีคอนเสิร์ตครบสิบปี อี ที ซี เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ที่สุดที่เราเคยจัดมาเลยครับก็ติดตามกันนะครับ
ตอนนี้เริ่มเตรียมงานอะไรยังไงแล้ว
ก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับ
เพลง
เริ่มเลือกเพลงแล้วก็คงจะต้องเอาเพลง อี ที ซี เป็นหลักแล้วครับก็จะไปเอาเพลงเก่าๆมาชุบชีวิตใหม่ทำดนตรีใหม่ตามสไตล์พวกเราอยู่แล้ว
ต้องเตรียมทิชชู่ไปไหมคะคอนเสิร์ตนี้
เอามาทั้งหลายๆม้วนเลยครับ
เดือนนี้ เตรียมทิชชู่มาก็ได้ครับเราคงมีหลายๆ
ผมมาเช็ดเหงื่อใช่ไหมเต้นเต้นเยอะเต้นเยอะ
part มาเช็ดเหงื่อเต้นอ่าเหงื่อออกก็ เช็ดเหงื่อน้ำตาไหลก็ซับไปนะครับครับผมก็ อี ซี ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของเรานะครับติดตามชม MV เร็วๆนี้นะครับไม่อยากจะรับรู้นะครับแล้วก็อัลบั้มเต็มของพวกเราอีกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวได้ฟังกันเต็มๆนะครับ
ภาพที่เธอได้รักกันภาพที่เธออยู่ข้างกันฉันไม่อยากจะรับรู้ ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น ไม่อยากจำกว่านี้
นี่ก่อนเออถือหัวหมีรับกล้องหน่อยบอม หันหน้าหมีรับกล้องหน่อย
ไม่ต้องการเห็นภาพที่เขามีเธออยู่ข้างกาย
เออ
ไม่ต้องการฉั
ไป
นไปกว่านี้ฉันวอนได้ไหม จะพาเข้ามาประโยชน์อะไรอยู่กันไกลๆก็ดี
คาดผ่า รับวิ่งกลับรับวิ่งกลับ รับวิ่งกลับ วิ่งกลับ อะไรนะเหรออยากได้อยากได้ทรงอยากให้แบบวิ่งมาแล้วแบบมานั่งลงอ่ะ มารับข้างบนเลยมั้ย ถ้าอยากให้แบบเห็นที่หากว้างๆแล้วกูมันนั่งขัดลง